หมูกระทะย่างให้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากเลย <laughs> เป็นหมูสามชั้นใช่ไหม
ครับหมูก็สามชั้นครับผม
อ๋อ นี่ครับ โอ้เวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เขาจะมีตะงงตะเกียบมีน้ำจิ้มให้ น้ำจิ้มนี่สูตรอะไรบ้างคะเนี่ย
มีอย่างเดียวครับผมของหมูกระทะโดยเฉพาะครับผม
อ๋อ น้ำจิ้มหมูกระทะ
ครับผม
มันคล้ายๆเต้าหู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมน้ำจิ้มหมูกระทะครับผม
อ๋อ น้ำจิ้มหมูกระทะเลย
ครับผมถ้าเต้าหู้มันจะเป็นแบบของสุกี้ครับผม
ครับ อันนี้เราขายกันในราคา
50-60ครับผม
อ๋อ มีสองแบบ
ครับผม
50-60 นะฮะ
ครับผมถ้วย50ถ้วย60ครับกล่อง50-60ครับผม
อ๋อ
ถ้าทานเลยก็แนะนำถ้วยครับผมถ้ากลับบ้านก็แนะนำเป็นกล่องครับ
อ๋อ เป็นกล่องแบบ
ครับผม
มันจะมีทำไมมีสองสี
ยังไงครับผมคืออันนี้ 60ครับ
สีดำ อ๋อ สีดำ60
ครับนี่50
สีขาว สีขาว 50 อ๋อ
50 ครับผมถ้วยใหญ่นี่ถ้วยเล็กนี่5ถ้วยใหญ่นี่6ครับ
อ๋อ มี50กับ60
ครับผมมีอย่างนี้ครับผม
คือเขาจะแยกไซส์ออกไป
ครับผมแยกไซส์ครับผม
ก็เห็นว่าเพิ่งจะมาขายเนาะ หมูกระทะถ้วย
ผมก็มาขายตั้งแต่หลังปีใหม่อะครับผมแล้วก็มาขายไปเรื่อยๆครับผมหยุดไปพักหนึ่งช่วงโควิด
อ๋อประมาณหลังปีใหม่ ครับ <laughs> หยุดไปพักหนึ่งช่วงโควิดนะ
ครับผม
อันนี้ก็จะ ย่างให้ประมาณว่ามีเดียมใช่ไหม หรือว่าสุกเลย
ก็สุกครับผม
ต้องสุกเลยนะหมูเนาะ
ครับผม
มันจะมีหมูแบบเดียวเนาะ
ครับมีหมูกับสามชั้นนี่แหละครับมีเท่านี้แหละครับผมคือของทะเลไม่กล้านำเข้ามา
อ๋อ <laughs> เนี่ยเป็นหมู ลูกค้าก็รอเนาะ
ครับผม
ก็ อันนู้นเขาจะมีข้าวโพดมีอะไรให้ด้วย อ๋อผัก
มีครับผมครับผมชุดผักครับผม
เป็นผักรอง ชุดผักนะ
ครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าไม่รับผักก็จะเป็นข้าวโพดกับวุ้นเส้นไปครับผม
มีวุ้นเส้น อ๋อ ถ้าไม่เอาผักก็ได้แต่
ครับผมได้ครับผม
ถ้าผักจะมีข้าวโพดแล้วก็
ครับผมอยู่ที่ลูกค้าสั่งครับผมรับแบบไหน
ผักบุ้งผักบุ้ง แล้วก็ ผักกาดกะหล่ำกะหล่ำ
กะหล่ำครับผม
กะหล่ำ เป็นเนื้อหมูหมักมาแล้วหรือว่า
หมักครับผมหมักเองครับผมทุกอย่างครับผม
อ๋อหมักมาแล้วเนาะ
ครับผมทำเองทุกอย่างครับ
ทำเองทุกอย่างนะ ไม่ให้เมียทำนะ
ครับผม ครับผมนั่นแหละครับผม
<laughs>
ช่วยกันทำครับถ้าทำคนเดียวไม่ทันครับผม
อ๋อช่วยกันทำนะ อ๋อคนเดียวไม่ทัน
ครับผมทุกวันนี้ต้องช่วยกันครับ
ต้องช่วยกันนะ
ครับ ลูกค้าขอเวลาสักแป๊บนะครับผม พ่อค้าทำให้ไม่ทันครับผมเพราะมีกระทะเดียวในนี้ครับ
โอ้คนมารอข้างหลังเพียบเลยเผลอแป๊บเดียว
ครับผม
เอาใส่ไปแบบเต็มเต็มล้นๆไป
ก็ มันไม่ได้ครับผมมันล้นกระทะครับมันจะนั่นผัดยากครับผมแล้วมันจะหกครับ
<laughs> ความ อ๋อ มันจะหกด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวความร้อนไม่ทั่วถึงอีก
ครับผมเพราะว่าแล้วเดี๋ยวจะ ไม่สุกสม่ำเสมอครับ
อ๋อ จะไปแอบดูน้ำจิ้มเขาหน่อยดินี่น้ำจิ้ม
ครับผมมีอย่างเดียวครับผมน้ำจิ้มผม
นี่น้ำจิ้มมีอย่างเดียว จะเป็นสูตร
ครับผม
นี่ครับแบบนี้เลยนะที่เห็นนะจะมีพริกมีงา ขาวนะรู้สึก
ครับผม
นี่เวลากลับบ้านเขาจะให้นี้ไป นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นผัก ทำกัน2 คนนะ
ครับ
อุ้ยขายหมดถ้าขายหมดคอนโดนี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ยโอ้โหดูไม่รู้กี่ร้อย น่าเป็นหลายร้อยอ่ะเนาะ นี่ครับทั้งหมดถ้วยนี้นะ ยอดแล้ว ก็ขายกันตั้งแต่4 โมงเย็นนะไปจนถึงเวลาประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ จนกว่าตลาดจะปิดนะฮะ4 ทุ่ม
แม่ค้าอ่ะเตรียมตัว
เตรียมตัวเอามาดูวิธีการนะฮะว่าเขาทำยังไงนะ นี่อ๋อจะใส่แบบนี้ โรยงาขาวด้วยเหรอ
ครับผม
อ๋อนี่มีงาขาวให้ โอ้กระทะหนึ่งก็ได้ประมาณสัก 5-6 กล่องเองนะ
ครับผม
ไม่เยอะ แสดงว่าเราต้องรีบๆทำเนาะ
ครับ
เนื่องจากว่าลูกค้า รู้สึกว่าลูกค้าเริ่มตาเขียวนะฮะเยอะมาก <laughs> ดูดิครับลูกค้าเพียบเลยนะ ฮะ ต้องทำเวลานิดนึงนะพ่อค้านะ นี่แต่ว่าไม่ยากนะ
ครับผม
ก็คือแค่เอาไปทำให้มันสุกแค่นั้นเองนะ แล้วก็ใส่เนยลงไป
ถ้าไปยาก
ถ้าย่างเองยาก เหรอ อ๋อลูกค้าบอกว่าเอาไปย่างเองมันจะยุ่งยากนะฮะก็เลยขี้เกียจด้วยเนาะบางทีเขาไม่มีเวลา บางทีลูกค้า อยู่บ้านไม่มีเวลาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนาะอุปกรณ์อาจจะหลายเรื่อง ไปถึงก็ไปซอยราดน้ำจิ้มแล้วกินได้เลย มาทานบ่อยไหมครับ เพิ่งมาเนาะ
ครับผมขอเวลาสักแป๊บครับ
50-60 นี่อันนี้คือ50 บาทนี่แบบนี้เนาะโอ้ไปแล้วไปแล้วนี่ฮะ ลูกค้าก็ต้องยืนรอนิดนึงนะ ย่างให้ไม่ต้องย่างเองนี่เขาบอกนะ หมูกระทะถ้วยหมูกระทะถ้วยย่างให้ไม่ต้องย่างเองตลาดเซฟวันนะ
สวัสดีครับผมหมูทัดถ้วยครับผมสั่งได้ครับผมรับแบบไหนดีครับ
หมูกระทะถ้วยครับ
ครับผม62กล่องขอเวลาสักแป๊บนะครับผม
62 กล่อง โอ้
อะไรนี้แล้วเดี๋ยวพ่อมึงมาถึงเลยนะ พระเจ้ามึงรู้นะมันกูจะได้กลับบ้านแบบนี้ แต่คือถ้ามึงไม่คืนตังกูตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าจบแล้ว พรุ่งนี้ ใช่ไหม พรุ่งนี้มึงต้องจ่ายค่าอะไรก่อน ค่าข้าว
อ๋อมันเข้าไปในนี้นะ
เออ กินข้าวเช้า มึงได้3,000ก็คือรวม
นี่โอ้โห มันจะออกแดงๆแล้วก็ เวลาสุกมันจะออกขาวๆเนาะ
เหลืองๆครับผม
เหลืองๆเหลืองๆ หมูกระทะย่างให้
กูจะบอกว่าค่าของชีพเยอรมัน
ถ้าเราก็จะกะเอานะว่า50-60ประมาณเท่าไหร่
ครับผมครับผม
แต่ไม่ได้ชั่งอะเนาะ
ครับผม
กะด้วยสายตานะฮะ
ครับผม
มีกะผิดบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างแหละครับผม
<laughs> แบบเขาสั่ง50เอา60ให้เขาอย่างเงี้ย
ครับผมก็คือพ่อค้าผิดพลาดเองครับผม
มีพลาดเองเนาะไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับผม ครับ กลัวลูกค้าไม่มารับประทานก็เลยต้อง
อ่า
จัดเลยครับผม
<coughs> ใช่ใช่50ถ้วยหนึ่ง60ถ้วยหนึ่ง
ครับผมขอเวลาสักแป๊บนะครับผมลูกค้าครับผมพ่อค้าทำให้ไม่ทัน
เจสรุปที่เดย์ของกูคือทุกวัน คือกูว่ากูก็พยายามใจแล้วว่า เออ มีบนว่าจะไม่กินข้าวอีก
โอ้เร่งไฟเร่งไฟแล้วเร่งไฟแล้วไม่ทันเว้ยเร่งไฟแล้วเว้ยเอาละเร่งไฟเร่งไฟ
ก็เลยแบบว่าเหมือนว่าแบบมันจะมีวันหยุดมีวันนู่นวันนู่นวัน
ไฟแลบแฟบเลยว่ะ
ไม่ทันไม่ทันต้องเร่ง
นั่น เยอะ ก็เลยแบบ เลื่อนไป10 วัน
แต่หมูนี่มันเนื้อมันสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ก็แค่โดนไฟมันก็สุกแล้ว
ครับ
มันจะหอมเนยด้วยนะครับ
ครับผม
เขาจะไม่ใช้น้ำมัน
ไม่ใช้ครับผมไม่ใช้ครับผม
หมูนะ
ใช้เนยเป็นตัวช่วยเพื่อช่วยเลี้ยงกระทะครับผม
เจียงกระทะให้มัน
ครับผมมันง่ายครับผม
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ <coughs> แต่ในตัวของมันหมูก็มีอยู่แล้วเนาะ
มีครับ
เลยเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะ
น้ำอะไรกันในห้องมีน้ำอารมณ์มีความสุขด้วย มีน้ำเปล่าอยู่ในกระบอก เออแต่มันจะหมดแล้ว เราไปซื้อน้ำขวด
เชิญเลยครับ
เออเนาะ เออกูชอบกินน้ำขวดมาก ไปเซเว่นไหม เดี๋ยว เออ เยี่ยอะไรมาซื้อไก่ อย่ามานะคะ
จ่ายตังค์ไว้ก่อนได้ครับเดี๋ยวเข้ามา
ครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่ายก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผม
เอาได้ค่อยกลับมาจ่าย ไม่ลืมขึ้นรถไปเลย
หมูทะถ้วยครับผมสั่งได้ครับ
หมูกระทะถ้วยจ้า นี่เร่งไฟเร่งไฟ เร่งไปเลย
ของลูกค้าสั่งไว้
ตลาดเซฟวันนี่ของกินเยอะมากนะครับ ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ขอเวลาอีกแป๊บนึงครับผมใกล้สุกแล้วครับ
อันนี้ก็ได้ประมาณ6ถ้วยเนาะ
ครับผม
กระทะหนึ่งก็ได้6ถ้วยนะ
อยู่ที่ราคาครับผม50-60ครับผมมันก็จะได้
50 60
ครับผม ขึ้นมากกว่านี้ก็กลัวจะไม่สุกครับผม
ครับ
แม่ค้าครับผมเตรียมตัวนะครับ
แม่ค้าเตรียมตัวแม่ค้าเตรียมตัว นี่ อ๋อนี่ไปกินเลยเหรอ
ค่ะแบบถ้วยค่ะ
อ๋อแบบถ้วยนี่คือกินเลย
ครับผม
นี่ อ๋อจะถ้วยแบบนี้นี่ ก็มันสุกี้อะเนาะ สุกี้เอาก็มันสุกี้ไง <laughs> มันจะเหมือนสุกี้ได้ไงก็มันสุกี้ เฮ้ย เออหมูกระทะดิเออเขาเรียกหมูกระทะ มันก็คล้ายๆสุกี้ไหม คล้ายๆกันเนาะ แต่สุกี้มันจะมีหลากหลายกว่าเนาะ
ครับ
แต่ถ้าหมูกระทะนี่ก็จะมีแต่หมู
60
60
ราดหรือแยกคะ
ราดเลยราดเลย
ข้างล่างก่อน
นี่ อ๋อจะใส่นะ ใส่น้ำจิ้มก่อนแล้วก็หมูข้างบน
ค่ะ แล้วก็ราดอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ราดอีกทีหนึ่ง
ค่ะให้มัน
ครับผมกลัวไม่ทั่วถึงครับ
ทั่วถึงเส้น
ครับ อือันนี้คือ50 บาท
60ค่ะ
ตัวใหญ่คือ60ครับผมไซส์เล็กคือ50ครับผม
อ๋ออันนี้คือ60นะอ๋อมันต่างกัน
ครับผม
นี่เล็กอันนี้ใหญ่ นี่ อันนี้คือพร้อมทานนะฮะ โอ้ร้านเล็กๆแค่นี้มีตั้ง3คนเนี่ย
ครับผมต้องช่วยครับผมถ้าไม่งั้นไม่ทันครับผมลูกค้ามายืนรอครับผม
เออร้านเล็กๆมี3คนพนักงาน
หมูทะถ้วยไหมครับผมสั่งได้ครับ
หมูกระทะถ้วยหมูกระทะถ้วย
62นะคะ
ของน้องนักเรียนเหรอแม่ หมูทะถ้วยไหมครับผมสั่งได้ครับใส่ถ้วยใส่กล่องกลับบ้านได้นะครับผม สวัสดีครับผมรับแบบไหนดีครับ
แล้วแบบไหนดีคะ
ครับผม ครับผมไม่รับวุ้นเส้นครับ60
60
ครับผมขอบคุณครับ
กล่องนะคะ แบบกล่องนะคะ
ไม่รับวุ้นเส้นนะครับผม
กล่อง60ลำเส้น60 2กล่อง กล่อง50ค่ะสักครู่นะคะ
หมูทะถ้วยไหมครับผมสั่งได้ครับผมใส่ถ้วยใส่กล่องกลับบ้านได้นะครับผม
152กล่องตามนี้เลย
ใช่แล้วก็ถ้วย50ค่ะ
หมูทะถ้วยครับผมรับแบบไหนดีครับลูกค้า ถ้วย50หนึ่งถ้วยนะครับขอเวลาสักแป๊บนะครับผม
เอา60ใส่ถ้วยเดี๋ยวมาเอานะ
ใส่กล่องค่ะ
ครับผม
ใส่กล่องค่ะใส่กล่อง
ครับผม ขอเวลาสักแป๊บครับ หมูทะถ้วยไหมครับผมสั่งได้ครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งยัง
สั่งแล้วครับถ้วย50ครับ
ราดหรือแยกน้ำจิ้มคะ แยกไปนะคะ ยังไม่พอ
ขอเวลาสักแป๊บนะครับผมยังไม่พอนะครับผม หมูทะถ้วยครับผมสั่งได้นะครับผมใส่ถ้วยใส่กล่องกลับบ้านได้ครับ
ถ้วยนะคะ
62ถ้วย
ค่ะได้จ้า
เพื่อนทุกคนเพื่อนทุกคน
อืม
สวัสดีครับผมหมูทอดถ้วยไหมครับสั่งได้นะครับผมใส่ถ้วยใส่กล่องได้ครับ หมูทอดถ้วยไหมครับผมสั่งได้นะครับผมใส่ถ้วยใส่กล่องกลับบ้านได้ครับ
อ๋อนี่จะไปกลับบ้านจะให้แบบน้ำจิ้มแยกไปนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เขาไม่ราดไปอะค่ะ
อ๋อจะไม่ราดไปเนาะ
แยกแต่ชอบแบบถ้วยก็ต้องแยกไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้ก็60 บาท
50ค่ะ
50 บาทนะ
ถ้วยเล็ก50 ครับ
อ๋อแบบนี้50 บาท
สวัสดีครับผมรับแบบไหนดีครับ
เอาชุด50ชุดหนึ่งค่ะ
ครับผม
50หนึ่งชุด
เอากลับบ้านหรือทานเลยครับผม
เอากลับบ้านค่ะ
ครับผมขอเวลาสักแป๊บครับผมข้างหลังสั่งยังครับ
เอาไปน้อง
ถ้วย50หนึ่งถ้วยนะครับครับผม50หนึ่งถ้วยครับขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
มีเห็ดเหรอมันไม่มีเห็ดเลยลูก
มีข้างหลัง50นะครับหนึ่งถ้วย
ค่ะเอากลับบ้านค่ะกล่อง50
กล่อง 50
ใส่ผักด้วยนะคะ
ค่ะ
50หนึ่งถ้วยแม่ หมูทอดถ้วยไหมครับผมสั่งได้ครับผมใส่ถ้วยใส่กล่องกลับบ้านได้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็ มาลองทานดูนะครับร้าน หมู
หมูกระทะถ้วยครับ
กระทะถ้วยนะฮะตลาดเซฟวันนะครับน่ากินมากนะลูกค้าแน่นนะฮะ ขายกันแบบไม่หยุดเลยนะฮะ60 บาทแล้วก็50 บาทนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะฮะโอ้โหสุดยอด